สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะฮะผมก๊อฟ บีเอคาร์เซอร์วิสนะฮะรถสวยจังหวัดพะเยานะฮะวันนี้ผมก็ได้ จะทำการส่งมอบรถอีกหนึ่งคันนะฮะเป็นต่างจังหวัดนะครับเป็นเคสต่างจังหวัดนะฮะ นครสวรรค์นะครับให้กับคุณป๋าแดงนะครับ คันนี้ลูกค้ายังไม่เห็นรถเลยนะฮะเป็น Mazda BT 50 Pro นะฮะปี 2018 นะครับตัวยกสูงนะฮะ4ประตูนะครับตัวนี้เป็นสี เทาเมทัลลิกนะสีสวยมากนะครับตัวนี้นะครับเราได้ทำการเปลี่ยนยางใหม่ให้ลูกค้าเลยทั้ง4เส้นเลยนะครับผมตัวนี้นะฮะรับประกันหลังการขายให้คุณลูกค้าด้วยนะครับเป็นระยะเวลา5ปีนะครับรับประกันเครื่องเกียร์กล่องให้นะครับ5ปีนะครับแบตเตอรี่ช่วงล่างระบบปรับอากาศระบบแอร์นะฮะเรารับประกันให้คุณลูกค้า6เดือนนะครับ ภาษีพรบเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เช็ค19รายการเลยนะครับพร้อมกับเช็ค น้ำยา coolant หรือว่าน้ำยาหล่อเย็นนะครับแล้วก็น้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะฮะเช็คให้กับคุณลูกค้าเลยนะครับตัวนี้เป็นปี 2018 นะครับเราทางร้านของเราหจก บีเอคาร์เซอร์วิสนะครับผม บีเอคาร์เซอร์วิสนะครับรับประกันรถสูงสุดถึง10ปีนะครับตามปีพศนะครับคันนี้ปี 2018 เรารับประกันให้5ปีนะครับชนหนักจมน้ำมาเราปิดบัญชีซื้อคืนท่านเลยนะครับโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นนะครับพร้อมกับคืนเงินให้กับท่าน 300,000 บาทค่าเสียเวลานะครับสำหรับมาสด้าคันนี้นะฮะก็ต้องขอ อวยพรให้กับคุณป๋าแดงนะครับที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับขอให้ได้รถคันนี้ไปขนเงินขนทองเข้าบ้านเยอะๆนะครับมีธุรกิจร่ำรวยนะรุ่งเรืองนะครับผมมีสุขภาพแข็งแรง มั่งคั่งเงินทองตลอดปีและตลอดไปนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะฮะไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดนะครับอยู่จังหวัดไหน ก็ได้นะครับเราส่งฟรีถึงที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ สนใจนะครับติดต่อมาทางร้านที่หจก บีเอคาร์เซอร์วิสนะฮะเบอร์โทรของผมนะครับ098 782 2509นะครับ add ไลน์เบอร์นี้สอบถามเบอร์นี้ได้นะครับ098 782 509 นะครับ ผมเซลล์ก๊อฟนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนนะครับ เรายินดีส่งมอบให้กับท่านถึงที่ถึงบ้านเลยนะครับ จะเอาป้ายไหนนะครับ ของแถมนะครับ เรามีให้กับคุณลูกค้ามากมายหลายตัวเลยนะฮะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับกำลังมองหารถสวยๆ เกรดพรีเมียมมีการการันตีหลังการขายให้นะครับ นึกถึงร้านทางร้านเรานะครับหจก BA Car Service นะครับ ติดต่อดูรถได้ทุกช่องทางเลยของทาง BA นะครับ ไม่ว่าจะเป็นYouTube นะครับ TikTok นะครับ แล้วก็ทางเพจร้านนะฮะ แล้วก็ทางวันดูคานะครับลูกค้าได้ดูรถมาจากวันดูคานะครับคันนี้นะครับผมสนใจรถมือ 2 เกรดพรีเมียม ต้องร้านหจก BA Car Service ตั้งอยู่ที่จังหวัดพะเยานะครับ พร้อมบริการส่งมอบทั่วประเทศนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สนใจติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 0987822509 สามารถแอดไลน์เบอร์นี้ได้สอบถามเบอร์นี้ได้นะครับ ผมเซลล์ก๊อฟนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาซื้อขายอย่างโปร่งใสนะครับสำหรับวันนี้การส่งมอบรถของผมนะครับเซลล์ก๊อฟให้กับคุณป๋าแดงนะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับมาเดี๋ยวจะมี ไลฟ์หน้านะฮะเราจะส่งมอบกันที่ไหนนะครับ เดี๋ยวจะมีอยู่เคสต่างจังหวัดหลายหลายหลายตัวเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก๊อฟ BA Car Service ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ